สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ค่ะ ค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะกำลังติดตาม
ครับ
มื้อนี้เป็นวันที่ 22 แม่นบ่
23 ครับ
23 แล้วบ่
ครับ
โอ้ 23
23 ครับผม
ค่ะ เป็นวันที่ 23 แล้วค่ะ ก็แม่ครูก็มื้อนี้เข้าพรรษาเนาะ เพิ่นเข้าพรรษาแต่มื้อวานนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
วันที่ 20 เริ่มแต่วันที่ 20 แล้วค่ะ บัดนี้ก็มาหาปู่นี่ก็นกตาต้า บ่งามบ่
โอ้ เพิ่นได้โชคบ่นี่
อันเพิ่นเอาพวงมาลัยมาถวายว่าได้รั้บปากปู่แล้วว่าซั่นงามคักนะอันนี้เขาเอิ้นมาลัยกรเด้อค่ะ
โอ ครับโอ้งามครับงาม มาลัยกรครับงาม
มาลัยกร
งามค่ะ มีแต่ดอกมะลิปู่สะออนว่าซั่นเด้
ครับ
ครับผม
ได้ห้อยไว้แล้ว มื้อเช้านี่ตาตากับแม่ปัดเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยมาเว้ากับปู่นั่นล่ะ เว้ากับปู่ ปู่ก็เลยว่าเข้าพรรษาแล้ว บัดทีนี้เพิ่นก็อยากให้แม่ครูไปภาวนา
ครับผม
ค่ะ หลังหวยออกวันที่ 1 1 สิงหา ปู่ว่าเฮ็ดได้จักมื้อก็ไปลองเบิ่ง ไปเทิงพ่อกบเทิงอันนกตาตานั่นล่ะ ไป
ครับ
เฮาไปภาวนาเอาบารมีเฮานำ ปู่ว่าสิให้แต่ปู่ซอย บางคนก็คือว่าเป็นหยังคือบ่โชคหั้นนะ แม่ครู ห่าลางเทื่อแม่ครูลาวคือได้ พวกนี้คือบ่ได้จั่งซี้ ก็ทำบุญคือกันจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ ปู่ก็ลาวก็เลยเปรียบเทียบให้ลูกหลานฟังว่าการทำบุญมันก็บ่แม่นว่าเฮาหดแต่มาสร้างเฮาสิได้โลด เพิ่นว่ามันก็เป็นการสะสมสร้างบุญเนาะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่างวดนี้แม่ครูก็เอาทรัพย์สมบัติมาให้เพื่อลูกหลานอยู่ดอกว่าซั่นว่า แต่ว่าแม่ครูต้องไปบวชเด้ ลาวว่า
ครับ
ลาวว่าแม่ครูได้ 16 แท่ง
ได้ 16 แท่ง
ค่ะ ว่าได้ทรัพย์สมบัติขึ้นมา 16 แท่ง สิเอามาสร้างจั่งซี้นะ
โอ้
แล้วก็มาแบ่งปันลูกศิษย์ลูกหานำเด้อ ว่าซั่นว่า
ครับผม แต่ว่าเอาสมบัติขึ้นมาได้ 16 แท่ง
แต่ว่าแต่เพิ่นบอกแม่ครูให้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งน่ะ ไปหยิบ 96 กับ 97 แม่ครูไปหยิบไว้
ครับ ครับ
มี 96 97 นะคะ บัดทีนี้ปู่เลยว่าแม่ครูคือว่า 96 บัดนี้ปู่คือว่า 16 เอ้า แม่ครูได้เอาขึ้นมาได้ 16 ก็สิพ่อว่าจั่งใดแล้วว่า
ครับผม
96 97 ก็ปู่สั่งเลย สั่งมันก็มีรางวัลอยู่ดอกแล้วว่า
ครับ
มันมีหลายรางวัล ลาวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้แม่ครูก็เลยมาแบ่งปันเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็รอซะก่อน เอาจ่อๆ ซะก่อน ห่าเทื่อรอความฝัน หาปู่ไปเข้าฝันเนาะ
ครับผม
คนเฮามันก็โชคบ่คือกันคือว่าล่ะ อันนี้แม่ครูก็เลยเว้าตามที่ปู่เว้า เพิ่นว่าคันได้โชคงวดนี้ก็ไปภาวนาจักหน่อยค่ะ พาทีมงานไปภาวนา ผู้ลางคนก็ภาวนาอยู่บ้านก็ได้เนาะค่ะ บ่เฮ็ดอยู่วัด แต่ว่าเฮาก็ปฏิบัติเอาจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ก็เฮ็ดเอาเสริมสร้างบารมีเจ้าของเนาะค่ะ ส่วนเหรียญหรือว่าองค์ปู่ตาค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะ
ครับ
มื้ออื่นก็คือสิได้ส่งแล้วเนาะเยี่ยม
ครับ
มา เพิ่นกำลังเดินทางมา ก็สิได้ให้ปู่สวดมื้อแลง
ครับ ชัวร์ๆ วันที่ 24 25 พุ้นนะครับ
เออ ให้มันชัวร์ซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเดินทางมาแล้ว แต่มันบ่ทันฮอด
ครับ เพราะว่าปู่ทางวัดเพิ่นก็สิมาทำพิธี
เออ เพราะว่าเพิ่นก็จะต้องทำพิธีสวดซะก่อน ทางวัดทางวาเนาะ เฮาก็อยากได้ของดีปลุกเสกซะก่อน
ครับ
อันนี้ของเฮา มันเป็นความเชื่อของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ความศรัทธาเฮาก็เอามาสักการะกราบไหว้บูชาค่ะ อยู่ในใจของเฮา
ทางวัดเฮ็ดแล้วก็ต้องมาให้ปู่
ปู่เฮาก็ต้องได้มาพิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าให้ปู่จับปู่บายให้ตอนช่วงที่ปู่เพิ่นลงจั่งซี้
ครับ
มันก็สิเป็นสิริมงคลให้ลูกหลานได้ไปสักการะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็คือวันพุธนี่ล่ะค่ะ มาแท้แน่นอนเนาะค่ะ
ครับ
ก็เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดพิธีอิหยังเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งติดต่อทางยิ้มแตงโม หรือว่าพ่อเขียดบักแอเนาะ น้องหญิงณัชชา เสี่ยเอกจั่งซี้ล่ะค่ะ จั่งว่ากันมันสิพ้อกันบ่มื้อนี้
<laughs>
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเกินมาอยู่ดอกยิ้ม เพิ่นว่าเกินมา 50
อ๋อ ครับผม
เพิ่นก็เลยเฮ็ดเกินมา 50 แม่ครูก็ เออ เอามาโลด เกินมาก็มาหั่นดอก ก็บ่ยาก ครับผม พอดีคนก็แฮ่งอันนั้นหลายเนาะ ผู้ใดก็อยากได้ปู่ไป
ครับ
บูชาจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ รุ่น 69 เด้อค่ะ
รุ่น 69
ปู่ตารุ่น 6 หกหยังปู่ 69 ว่าซั่น ลาวว่าแต่งวดก่อนพุ้นล่ะ
ครับ อาจจะเป็นของขวัญรุ่นแบบว่า แม่น พิเศษให้ลูกหลานเลย
แม่น บ่แน่เด้ เพราะเพิ่นแกะสลักมาไว้ก็คือ 997 เนาะค่ะ
โอ้
ด ด 1 997 กับ
ครับ
ด ด 1 มี 997 กับ 998 อย่างละ 100 เหรียญนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ารุ่นนี้ยังสิ อันนี้ยังได้บ่ได้ พระอาจารย์เพิ่นสิอันนั้นไว้ซะก่อน <laughs> ของพิเศษ
ครับผม
พิเศษ อันมันเป็นรุ่นแรกนะคะ
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็จั่งทักมาทางยิ้มดาวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ หามันได้เท่าใดเท่าใด เดี๋ยวเพิ่นสิรวมให้ว่ามันสิพอกันบ่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
คันบ่พอก็รออีกรอบสอง
ครับ
นะคะ
ก็มีเอฟซีฝากไอ้ค่ายากันยุงเนาะครับ ผู้มาแจกข้าวสารละ มาให้ซ่างเสยว่าเหลือตนซ่างว่าซั่นยุงหลาย ครับ ยิ้มก็ให้เกยุกิเอาละ ครับ มอบให้ซ่างเสย
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ
ครับ 500 บาทว่าซั่น ค่ายากันยุงครับ ให้แล้ว
ค่ายากันยุงเพิ่นเอาไปทาเนาะ
ครับผม เอาไปทา
ไปทาเอา เพราะว่ามันหลาย มื้อวานแม่ครูก็ไป พอดีย่างเข้าไป ลาวก็เอาเศียรขึ้นเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
หางก็ใส่เรียบร้อยแล้วเด้
โอ้
แล้วหางลาวเฮ็ดงามๆ
ครับ
พอดีแม่ครูย่างเข้าไป ลมพัดตึมมาเลย ลมพัดบักแฮง แม่ครูก็เลยว่าขอเด้อ งวดนี้ให้ลูกหลานได้สร้างให้มันแล้ว เพราะว่าเฮ็ดแล้วสิได้เฮ็ดถนนเข้าไปเด้บัดนี้
แม่นครับ
ค่ะ เฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่องค์เพิ่นเด้ เฮ็ดแล้วก็สิได้เฮ็ดน้ำตกพร้อม แล้วก็สิเฮ็ดทางเข้าไป เวลาเอฟซีมาเพิ่นก็สิบ่ได้ตกตมแม่นบ่
ครับ
ค่ะ ก็สิได้เฮ็ดอย่างสวยงามนั่นล่ะค่ะ ใช้เวลาแล้วก็ใช้งบประมาณคือเก่า ก็เลยขอเบิกบุญนำเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยว่าให้เด้อปู่เอ้ย ให้เด้อปู่ย่าเอ้ย เจ้าที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ คันรับรู้ก็ขอให้ดลบันดาล แม่ครูว่าสิลมเป็นตาย้าน ยังว่าลมตึงมาเลย
ครับผม
แม่ชียืนอยู่ ป๊าดโธ่ คือเป็นตาอัศจรรย์แท้ว่าซั่น เพิ่นสิให้อยู่ดอก
ครับ
ค่ะ นั่นล่ะ มันเป็นโพนเนาะค่ะ โพนอยู่หั่น แล้วก็
ครับ
แล้วก็มีองค์พญานาคเนาะค่ะ เก้าเศียร
ครับ
ค่ะ ปู่ก็ไปท้วงอยู่หั่นล่ะ ว่ามีเจ้าที่เจ้าฐานอยู่หั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หั่น ให้ลูกหลานไปแต่งขันขอขมา เวลาเพิ่นสร้างแล้วนั่นน่ะค่ะ
ครับผม
ก็สิได้โชคได้หมานนั่นล่ะ เฮาก็ได้มาเฮ็ดซอยกันเนาะค่ะ
ครับ
เทิงศาลาก็บ่ทันแล้ว กระเบื้องก็บ่ทันปูค่ะ เทิงหน้าต่างก็ต้องเพิ่นสิใส่กระจกแหม
ครับ ก็ค่อยเฮ็ดไป
ค่ะ นะครับ ค่อยเฮ็ดไป เพราะว่าเฮาก็มีงบไปเรื่อยๆ
ครับผม
ล่ะค่ะ
ไปเรื่อยๆ ครับผม
แม่ครูก็ทยอยเฮ็ด เพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดเทื่อเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็มีสำเร็จหลายอย่างเนาะค่ะ ที่เฮ็ดมาเป็นถนนหนทางเนาะ
ครับ ก็คือแม่ครูพาเฮ็ดมา ค่อยเฮ็ดมาซั่นล่ะครับ
ค่ะ ก็สำเร็จหมดทุกอย่างนะคะ
ครับ สำเร็จหมดทุกอย่าง
สิเป็นวัดป่าบ้านมืดจังซี้ ก็หลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่ามหาเจดีย์เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนะคะ ครับ เพราะว่ามันเป็นใหญ่ที่สุดก็ว่าได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่น เฮามีโอกาสได้สร้าง ถือว่าบุญหลายเด้ อันนี้ก็ได้
ครับผม
อันมหาเจดีย์นี่ก็ถือว่าเฮาต้องรอจักหน่อย ค่อยเฮ็ดไป แล้วก็เตรียมกับพญานาคไปนำ
ครับผม
เพราะว่าสร้างเจดีย์แล้วบ่แม่นว่าสิแล้วง่ายๆเด้ ฉัตรยอดฉัตรอีกเก้ายอด
ครับ หลายอย่าง
ครับ เก้ายอดพุ้นน่ะค่ะ หลายอย่างประกอบกันหลายอย่างนะคะ มีพิธีใหญ่นะคะ
ครับผม
แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ พร้อมกับห้องน้ำห้องในค่ะ แม่ครูก็พิจารณาอยู่ดอกค่ะ สองวัดนะคะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ก็วัดอื่นๆต่างๆ คันบ่มีโชคใหญ่ก็ไปบ่ได้
ครับผม
ค่ะ ก็รอไปก่อน
ครับ
ค่ะ คันมีโชคใหญ่แม่ครูก็ไปหยอดหม่องหั้นหม่องนี้เด้ วัดบ้านดอนภู ว่าหั้นแม่ครูก็ไปถวาย 100,000 นะคะ
ครับผม
ไปถวายเพิ่นเฮ็ดประตูโขงนะคะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ ครับผม เฮาก็ได้ร่วมบุญ ถือว่าได้ร่วมบุญนำแม่ครูเด้อค่ะเด้อสิเป็นหมอร้องหมอลำคือกันค่ะ
ครับ
เอฟซีผู้เพิ่นร่วมมาก็มี
ครับ
ค่ะ เทิง วงดอกตอกดนตรีนั่นล่ะค่ะ พร้อมกับโรงทานอาหารการกินนะคะ มาแจกค่ะ รอจักหน่อยปลาร้าเด้อค่ะ ปลาร้าใกล้แล้ว มื้อนี้ไปขอบ้านเลขที่ เยี่ยม รอลุ้นบ้านเลขที่ใหม่แม่ครู
ครับ
ค่ะ โรงปลาร้านะคะ ปลาร้า ที่ขนส่งปลาร้า
ครับ
ครับ
แล้วบัดนี้ไปขอบ้านเลขที่มื้อนี้ เพิ่นก็ว่าอาจจะได้มื้อนี้ เพิ่นว่า หันนั่นก็แล้วแต่ได้เลขที่เท่าใดก็นั่น เพิ่นว่าสิทักมาบอกเนาะค่ะ
ครับผม
คือเพิ่นทักแล้วเบิ่งกันเด้อ เพิ่นทักแล้วก็สิได้ฮู้ <laughs> บ่แม่นทักมาล่ะ
ครับ รอลุ้นนะครับ บ้านเลขที่โรงปลาร้าของแม่ครูที่เพิ่น ครับ ที่เฮ็ดโรงปลาร้านะครับเนาะ
เพิ่นกำลังไปอำเภอ
อยู่ดอนปูนครับ
ค่ะ รอเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็สิลงกลุ่มให้ คันได้มามื้อนี้
ครับผม
เพราะว่ารอเอาไปลุ้นเนาะ เนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็สิบอกยิ้ม บอกพ่อเขียดบักแออยู่ดอกว่า อันสิได้เลขตัวใดนะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ เลข เขาเอิ้นเลขบ้าน เลข
เป็นมงคลครับ
ครับ
แม่น สถานที่อันเฮาเฮ็ดโรงปลาร้า เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดสลากมาแล้วนะ
ครับผม
เขารอแต่บ้านเลขที่อย่างเดียวจั่งซี้นะคะ
ครับ
ครับ
จักรอลุ้นเพิ่นว่ามื้อนี้ล่ะค่ะ เอา จั่งใดก็แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สาธุค่ะ
ครับผม
ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีสุขภาพแข็งแรง เงินจงไหลนอง ทองจงไหลมา สู่ผู้สู่คนค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ
เพิ่นละได้